ใครหรือคนข้างๆ ใครมีปัญหานอนกรนเหมือนกันบ้างไหมครับผมเองเนี่ยก็มีปัญหานอนกรนครับจนหยุดหายใจขณะหลับ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งต่อชั่วโมงนะฮะมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับใครที่เป็นปัญหาอยู่อย่าชะล่าใจไปนะครับคือผมเองเนี่ยต้องใช้เครื่องช่วยนอนไม่ให้นอนกรนเลยนะฮะคือก่อนหน้านี้นี่ใช้เครื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ไปเจออีกเครื่องหนึ่งมา มันเล็กแล้วก็สะดวกมากกว่านะครับก็เลยจะมารีวิวให้ฟัง แต่ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีปัญหานอนกรนใช่ไหมก็เลยไป sleep test ปรากฏว่าค่าที่ออกมาเนี่ยตกใจนะครับคือผมเนี่ยหยุดหายใจขณะหลับไป เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งต่อชั่วโมง คือคนทั่วไปไม่ควรเกิน ห้า ครั้งต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยของผมเนี่ยต่ำมากครับ เจ็ดสิบเจ็ด เอง คนทั่วไปไม่ควรต่ำกว่า เก้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นหมอบอกว่าไม่ได้ละต้องรักษาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไปเนี่ยอาจจะมีโรคอื่นๆ ถามหาอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับหลอดเลือดสมองอัมพาตนะครับความดันโลหิตสูงนะฮะหรือถ้าเกิดเขาเรียกว่าร้ายแรงจริงเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะฮะซึ่งแต่ละคนครับก็จะมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันไปแล้วแต่หมอวินิจฉัยนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่รวมไปถึงตัวผมเองนะฮะหมอเขาก็จะให้ใช้เป็นเครื่องนี้ครับตอนนั้นที่ผมใช้ก่อนหน้านี้นะฮะก็คือเครื่อง ซี แพป ครับนี่ซึ่งที่ใช้งานมาก็โอเคครับช่วยทำให้ไม่นอนกรนนะฮะแล้วก็อาการต่างๆดีขึ้น แต่ว่าปัญหาที่ผมรู้สึกเนี่ยก็คือพอมันมีสายมันมีที่ครอบปากครอบจมูกอะไรแบบนี้เนี่ยมันทำให้แบบบางทีมันรำคาญนะฮะแล้วก็เวลาจะพกไปไหนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันครับด้วยความที่แบบเครื่องมันใหญ่นะครับจะเอาขึ้นเครื่องบินไปใช้ก็ไม่ได้เพราะว่าต้องเสียบปลั๊กนะครับแต่ทีนี้ครับผมไปเจออีกเครื่องหนึ่งมาเขาเรียกว่า iNap นะฮะเครื่องนี้ดูขนาดเครื่องครับมันไซส์ต่างกันมากเลยไซส์ต่างกันมากเลยนะฮะแล้วก็การทำงานของสองเครื่องนี้ต่างกันนะครับตรงกันข้ามกันฮะคือ ซี แพป เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกนะฮะก็คือจะพ่นลมเข้าไปทำให้ช่องปากช่องคอเนี่ยมันเปิดขึ้นนะครับก็หายใจสะดวกแต่ว่าตัว iNap เนี่ยเขาจะเป็นแรงดันลบนะฮะเวลาเราใส่เครื่องเข้าไปในปากนะครับเขาก็จะมีแรงดูดอ่อนๆนะครับจะดูดลิ้นแล้วก็เนื้อเยื่อในช่องปากเนี่ยให้มาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมทำให้เราหายใจสะดวกมากขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการนอนกรนนั่นเองนะครับและที่สำคัญด้วยความที่ขนาดมันเล็กเนี่ยฮะมีแค่นี้เลยนะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ไม่ต้องเสียบปลั๊กขณะใช้นะครับก็คือใช้ชาร์จเอานะฮะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยเราก็แค่เอาจุกนี้เข้าไปในปากนะครับแล้วก็ปิดปากให้สนิทนอนไปจนถึงเช้าตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะหลุดหรือเปล่าปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาไม่หลุดนะฮะก็คืออยู่ในปากนั่นแหละนะครับแล้วก็พกพาสะดวกครับเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็สามารถที่จะเอาขึ้นมาใช้ได้เลยบางคนขึ้นเครื่องบินไม่กล้าหลับเพราะว่ากลัวกรนกลัวไปทำให้คนอื่นรำคาญเขินอะไรแบบนี้นะฮะแต่เนี้ยพกขึ้นปุ๊บกดใช้งานได้เลยบนเครื่องบินนะครับแล้วก็พกพาไปไหนก็สะดวกจะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็พกเครื่องนี้ไปได้เลยนะครับง่ายมากๆฮะซึ่ง iNap นี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับนี่เลยฮะ Omni Ring ครับเป็นแหวนอัจฉริยะใช้ตรวจวัดคุณภาพการนอนของเรานะครับเหมือนเป็นการ sleep test เบาๆนะครับแค่ใส่เข้าไปในนิ้วแบบนี้นะครับเขาก็จะบอกข้อมูลมาเลยเกี่ยวกับการนอนหลับของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ออกซิเจนในเลือดนะครับ หรือว่าอุณหภูมิพื้นผิวของเราตื่นขึ้นมาสามารถเช็คข้อมูลได้ผ่านแอปพลิเคชันบนหน้าจอมือถือครับ นี่ใช้คู่กันไปเลยทั้ง iNap แล้วก็ OmniRing แบบนี้นะครับ เพื่อคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นครับ ก็เป็นว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหานอนกรนนะฮะอย่าชะล่าใจนะครับ อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ นอกจากจะไปปรึกษาหมอแล้วก็ควรที่จะมีอุปกรณ์ช่วยทำให้คุณเนี่ยลดอาการนอนกรนได้เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็ไม่รบกวนคนข้างๆนะครับ ใครที่สนใจ iNap อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่านำเครื่องไปทดลองใช้ดูก่อนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ